มาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เป็นเจ้าของผลงาน Krabi นะคะ ซึ่ง Krabi เนี่ยเป็นผลงานที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไสยศาสตร์ของประเทศไทย
เป็นเจ้าของผลงาน Chang-Chao ครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วช้างเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นจะต้องใช้แรงงานอย่างหนักถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะดูสดใสนะครับ แต่ด้านในเนี่ยมันแฝงไปด้วยความเศร้าความเฉาอยู่ด้านในครับ
สำหรับผลงานนี้นะคะ ก็เป็นการเล่าเกี่ยวกับการเดินทางของน้องจิงจังค่ะ โดยน้องจิงจังเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาโดยโลกใหม่ที่เขาไม่เหมือนใครเลย เขาเกิดมาด้วยคำถามที่ว่าฉันเกิดมาได้ยังไงทำไมตัวเราถึงไม่เหมือนคนอื่น ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางให้เขาออกไปพบกับเพื่อนใหม่ๆค่ะ
อาจารย์กันค่ะ เป็นผู้ดูแลโครงการ NEXT Artist 2024 โครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อสนับสนุนนักศึกษา แล้วก็นักออกแบบรุ่นใหม่ ภายใต้โครงการ Bangkok Design Week ค่ะ